สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนิง ปณิตาอดไม่ไหว ไดเรค IG หาเอมมี่ แม็กซิม หลังเกิดดราม่าโกงแชร์ หลังจากเอมมี่ แม็กซิม หรืออมลวรรณ ศิริกิตติรัตน์ ออกมาร่ำไห้เปิดใจโดนลูกแชร์โกงเงินถึง สี่สิบ ล้านบาท หลังเป็นเท้าแชร์เปิดแชร์ออนไลน์หลายสิบวง และถูกลูกแชร์บางส่วนแจ้งความสูญเงิน ยี่สิบหก ล้าน จากนี้จะหาเงินทยอยจ่ายคืนค้างทั้งหมด ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพข้อความส่วนตัวในอินสตาแกรมที่มีดาราสาวหนิง ปณิตา ส่งข้อความมาหาพร้อมระบุแคปชั่นว่า นอกจากครอบครัวและเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนคลับ ที่ยังอยู่เคียงข้างเอมมี่แล้ว เอมมี่ต้องบอกเลยว่าตกใจมากปกติเป็นคนไม่ค่อยเช็ค inbox แต่เมื่อคืนลองกดเข้าไปดู หนูนี่น้ำตาแตกเลยที่เจอข้อความนี้ หนูไม่คิดเลยว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ดังมากๆ มีชื่อเสียงมากๆ และยังมีดีกรีเป็นถึงพิธีกรสุดเจ๋ง และเป็นผู้จัดละครเรตติ้งดีอันดับต้นๆ เอมมี่ไม่คิดไม่ฝันจริงๆค่ะ ว่าผู้หญิงที่เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง จะเข้ามาให้กำลังใจ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะพี่สาว หนูจะอดทนเดินหน้าต่อไปจะเข้มแข็ง และสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ คนดีในดวงใจของหนู แม่ก็คือแม่อยากแท็กแต่ไม่กล้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ